สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ตื่นแต่เช้ามาครับลูกชายเขาสิเฮ็ดกับข้าว กินกันเอง ลูกสาวบอกให้จ่งกุ้งไว้ให้ว่าซั่น ผมก็เลยจ่งไว้ให้ผู้ละ3โต <laughs> กุ้งเมื่อคืนนี้เดี๋ยวสิลองเบิ่งว่าลูกชายลูกสาวเฮ็ดพากันเฮ็ดอีหยังเนาะครับ ผู้แรกไปเบิ่งของเจ้าคุณก่อนของลูกชายก่อน โอ้อันนี้ของเจ้าคุณครับผมเบิ่งดูเมนูอีหยังครับ นำเสนอครับเมนูอีหยังครับ
กุ้งใส่ชีสครับ
กุ้งใส่ชีสบุ้ยเบิ่งดูครับเบิ่งโอ้คักคักบุญน่ะ เบิ่งดูเบิ่งดูโอ้เทียนบ่ครับเรื่องๆหั่นน่ะ
ไม่ใช่ครับชีสครับชีส
อีหยัง ชีสโอ้ต้องรสชาติให้มันออกมาเป็นแบบไรครับเชฟ
เค็มๆครับ
เข้มๆ
ต้องมีรสชาติแบบล้ำลึก
ล้ำลึกนี่ล้ำลึกในสู่แม่กอกได้บ่เนาะนี่เมนูนี่ ฮะ สู่แม่กอกได้บ่ครับ
บ่ได้ครับ
บ่ได้ว่า กุ้งนี่
ต้องค่อยๆ กวนเอาออกไม่งั้นกุ้งกับชีสมันจะไหม้
โอเคโอ้
มันติดไฟง่าย
เดี๋ยวเบิ่งตอนซุปอีกแค่นึงนะครับผมนี่เชฟนี่โอ้ อันนี้ง่ายออกมาเห็นครับนี่
กวนเอาออกเลย ให้มัน ค่อยๆละลาย
โอเคโอ้อันนี้บริสอนเนี่ยนี่เฮ็ดเอาเอง ใส่สูตรมาใส่นอเชฟ
สูตรจาก ตัวเองครับ
สูตรจากเจ้าของ โอ้ยผู้น้องสาวกับปาน กำลัง เฮ็ดเมนูนะครับผู้น้องสาวก็ได้ โอ้โห มันเมนูนี่มันกินกับข้าวเหนียวได้บ่ครับ
บ่ได้ครับ
เอ้า
เอาไว้กินเลย
กินเล่นบ่ครับ ข้าวเหนียวกินบ่ได้บ่เนี่ย ใส่แก้วบองไปคำเนาะโอ้ โอ้โห เห็นตอนแรกว่ามันเทียนครับ
พักก่อนพักก่อน
มีการพักได้ในเมนูใจเย็นขนาดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเมนูนี้เกือบจะเสร็จนะครับ เบิ่งก่อน เดี๋ยวตอนนี้ตัดภาพไปที่ลูกสาวก่อน โอเคอันนี้ครับลูกสาวมาแล้วครับเมนูอย่างกุ้งคือกันนะครับนี่
สวัสดีจ้า
น้องคนดีครับ
เมนู นี่จะเป็นกุ้งผัดชีสอันนี้จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลา อันนี้เป็นหัวกุ้ง
จ้า
ทอด
โอ้หัวกุ้งทอด กุ้ง3ตัวนี่ เฮ็ดได้3เมนูเหรอครับคือเก่งนะครับโอ้โหน่ารักที่สุดเลยลูกสาวเดี๋ยวเบิ่งเมนูลูกสาวนะครับตอน
นั่นจ้ะ โอ
ต่อไปต้อนนี้กำลังหั่นอยู่ ตัดภาพไปของลูกชายก่อนครับผม มาต่อครับโอ้จากลูกชายผมดูผม
อร่อยมาก
ประคบประหงมเดี๋ยวเนาะเมนูนี่แซ่บปะเนาะ เมนูนี่ใส่เกลือใส่หยังนิดหน่อยบ่ครับนี่หรือว่าไงบ่ใส่หยังเลย
ความเค็มของชีสทั้งนั้น
โอ้ยครับเป็นของ พ่อนี่ต้องใส่ผงชูรสเด้ โอ้ฝรั่งกินกันสิฝรั่งดังตำด้วยครับพี่น้อง เฉพาะมันอยากได้ชีสครับซื้อชีสมาจาก ไมโครเมื่อวานนี้
ร้อย นิดเดียวให้มันเยิ้ม
เดี๋ยวอบไปก่อนว่าซั่นเดี๋ยวมาเบิ่งครับ เมื่อกี้ใส่หยังลงไปครับเชฟ
ชีสครับ
เพิ่มชีสเข้าไปครับผมโอ้โหเปิดเบิ่งให้หน่อยดูเพิ่มชีสเข้าไปไหมครับ โอ้โหครับอุณหภูมิต้องเป็นยังไงครับอุณหภูมิไฟ
น้อยๆ
อุณหภูมิไฟหน่อยๆครับผมโอ้นี่ครับเชฟคุณนะครับ
น้อย
กับเมนูที่ชื่อว่า
กุ้งใส่ชีส
กุ้งใส่ชีสนะครับ
ในตำนาน
โอ้ในตำนานพร้อมเนี่ยกุ้งใส่ชีสในตำนาน วาซานเพิ่นว่า
โอ้
เดี๋ยวเจอเมนูนี่ ครับ มาแล้วครับตัดภาพมาที่อีหลาหน่อยนะครับผมอันเชฟน้องก็ดีเฮ็ดหยังครับเนี่ย
กำลัง สับกุ้งเอาไปผัด กับชีส
โอเค
ต่อ
เป็นการผัดซับกุ้งนะครับเมนูเล็กๆน้อยๆ ให้ลูกได้หัดเทศนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวกลับไปตัดภาพไปที่เชฟคุณนวัดครับ เชฟคุณครับเป็นยังไงครับโอ้โห มันก็เลิศเดี๋ยวนี้ โอ้โหทามี่อะไรนะเขาเอิ้นอีหยังก่อนโรสแมรี่หรืออีหยังเนี่ย ใบผัก ก็ดีงามเนาะ บ่มีก็เอาผักแพ้ววะ ใส่ผักแพ้ว
ผักแพรว
<laughs> โอ้เชฟคุณนะครับได้เมนูนี้จะเสร็จแล้วครับเชฟคุณโอ้ นี่
ตัวนี้เด้อ
กับเมนูที่ชื่อว่า กุ้งใส่ชีสในตำนาน
ในตำนาน
นะครับไปจัดจานครับตอนนี้กำลังจะจัดจานครับเชฟ วางจานนะครับโอ้
โอ้โห
เนี่ย
ติดชีสด้วย
โอเคโอ้ยืดนะครับเพิ่น
ชีสเยอรมันนี่โคตรยืดเลย แล้วก็หวานเลย ดู เราไม่ต้องใช้มอสซาเรลล่า
ป้า
โอ้
มีพริกยาวๆไหม
ในตู้เย็น
โอเค เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จแล้วนะครับว่าหน้าตาจะออกมาไงครับผม โอ้ อ้าว น้องคนดีครับส่วนผสมของเมนูกุ้งอบชีสมีอย่างไรครับผมกุ้งผัดชีส
กัด สีมี่ กุ้ง แล้วก็ ชีสแล้วก็ เกลือเล็กน้อย
โอเคโอ้เกลือเล็กน้อยนะครับ
แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา
โอ้อันนี้มีพริกนี่คือกุ้งแช่น้ำปลาเป็นบ่ครับนี่ของสูตรของหนูเองมันบ่คะโอ้หนูเก่งมากเลยกุ้ง3ตัวเฮ็ดได้3เมนูครับพี่น้องโอ้ยสะออน เมนูกุ้งแช่น้ำปลานี่เฮ็ดเพื่อ ให้พ่อกิน โอเค โอเคเดี๋ยวมาเบิ่งน้องคนดีจะเฮ็ดต่อไปนะครับอันนี้เป็นการเรียนรู้ นะครับอาจสิบ่เป๊ะอาจสิบ่หยังสำหรับลูกฝึกฝนนะครับให้ได้จับเครื่องครัวจักหน่อย ครัวกับหกจักหน่อยพี่น้องหกจักหน่อยบ่จักหน่อยละหกหลายเติบอยู่ สั่นดอกว่า เอาจังว่าครับเดี๋ยวเบิ่งอีกคลิปต่อไปนะครับตอนของลูกสาวเสร็จ มาครับมา ลูกสาวกำลังผัดนะครับ ชื่อเมนูกุ้งผัดชีสครับเมนูนี้
ผมช่วยคนดีนิดนึง
ไอ พี่คุณนะครับให้อ้ายเข้าไปเบิ้งครับน้องในเพื่อความปลอดภัยครับนิดหน่อยครับโอ้ เครื่องครัวเครื่องไฟนะครับมันเป็นอันตรายจังใดกะ ดูแลอยู่กับลูกแน่ช่วงที่เขายังบ่ทันได้คล่องแคล่วในการเฮ็ดเนาะครับ
ลาเพิ่มไข่ไปอีก นะจ๊ะ
อีหยังก็ลูก
เพิ่มไข่
เพิ่มไข่ไปอีกบ่คะ
แม่จ้ะ
เบิ่งแก้มมาลูกครับพี่น้องเบิ่งแก้มด้วย
ยืด ยืด วันนี้เอายืดสิเอายืดยืดยืด
นี่
อ๋อ
เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเด้อค่ะ
พอแล้วทีนี้พอแล้ว
อีกสองหนึ่ง
มีโค้ดนะครับโค้ดไอเป็นคนเบิ่งซอย ไอไงครัวไอดูแลน้องครับ นี่เห็นไหมครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งตอนต่อไป
ตอนต่อไปครับโอ้เอาครับไปเบิ่งตอนต่อไปนะครับ กับเมนูนี่ซื้อจบไปแล้วนะครับกุ้ง ผัดชีสของน้องคนดีคร
เหลือัเมนูสุดท้าย
บ
กุ้งทอด กุ้งทอดยัดใส่ชีส
ทำไมไม่เอา
ครับ
เป็นแต่แซ่บ ยัง
โอเคครับมาที่ถึงเวลาซิมแล้วก็ให้คะแนนแล้ว เมนูจานแรกครับที่ซิมครับ ของเชฟจุน กับเมนูที่ชื่อว่า
กุ้งอบชีสในตำนาน
คิดยังไง
ที่ยังไง
คิดยังไงกับเมนูนี้ ต้องการนำเสนออย่าง
อยากกินครับ
อยากกิน โอ้ยอยากกินซื่อๆไงเฮ็ด นี่กับกุ้งอบชีสในตำนานนี่ของไอ้จุนเจ้าคุณก่อนครับ นี่ผมจะซิม เอ้าบ่แม่นจานเจ้าของที่ตื่นเต้นยังคักแต่ครับโอ้ย เนี่ย
ไม่ใส่อะไรเลย
เมนู
ป้าอย่าฟ้า
นี่
กุ้งอบ
สปอนเซอร์
บอก สปอนเซอร์บอก เมนูนี้
ให้กี่คะแนน
ได้รสชาติ ของการ ของเนื้อกุ้งมีความหวาน กรอบหอมชีสนะครับนำเสนอรสชาติของกุ้ง
แบบ
แบบ original ได้ดี เลยทีเดียวนะครับ กะ บ่รู้ครับแต่ว่านำเมนูนำเสนอกุ้ง3ตัวได้เมนูหนึ่ง หน้าตาก็ถือว่าโอเค สอบผ่าน นะครับ ทานครับเมนูนี้เดี๋ยวมาให้คะแนนที่หลัง
พูดอยู่แล้ว
เมนูต่อไป น่าแม่เนี่ย น้องคนดี
ฮะ
นำเสนอเมนูมาเมนูอย่างนี้คะ
กุ้งแช่น้ำปลาพระอาทิตย์
กุ้งแช่น้ำปลาพระอาทิตย์ปลาที่โต แต่เป็นยังไงเนาะเมนูนี่คือไม่เคยได้ยินชื่อ
กุ้งผัดไข่ชีสยืด
โอเค เดี๋ยวเรามาชิมเบิ่งกุ้งแช่น้ำปลาอบชีส เอา
หัวกุ้ง
โอ้หัวกุ้งทอด
หัวกุ้งทอดยัดชีส
กุ้ง 3ตัวครับพี่น้อง
ได้เมนู
ได้ 3เมนู ลูกสาว เอาเมนูกุ้งแช่น้ำปลาพอดีก่อน
จิ้มไข่ไหม เจ็บอ่ะ เป็นไง
ได้เมนูนี่ถือว่า
อย่างนี้นะ
จังซี่ เข้มเข้ม เข้มแต่ว่าได้ความเป็นกุ้งแช่น้ำปลาและนุ่มลึกอีดีครับเพราะว่าน้ำปลาน้ำรส
นี่
โอเค
ชิมไข่ไหม
ต่อมาเป็นเมนูนี่ครับ ชื่อว่าเมนู
ไม่ต้องเลย กุ้งผัดไข่ กุ้งผัดไข่ใส่ กุ้งผัดไข่ใส่ชีส ในอนาคต
จำชื่อก็บ่ได้พี่น้อง
ในอนาคต
ในอนาคตอันนั้นในตำนานอันนี้ในอนาคตพี่น้อง
เค็มไหม เค็มไหม
มีความหอมของ ชีส
ใส่เนยด้วย
ความละมุนของไข่
แล้วก็เนยเลโก้
แล้วก็ เนย
หัวกุ้งรับประทาน
อันนี้หอมเนยครับ
ทุกคนเหมือนเลโก้
แต่หัว
หอมเนยทาน
เลย
กุ้งคิดว่ารับประทานไม่ได้
ทุกคนเหมือนเลโก้เลย จิ้มด้วยทุกคนเหมือนเลโก้เลยแมวนี่
เอ อ
หัวกุ้งเป็นนะหัวกุ้ง
มาน้ำ
หัวกุ้งมาครับ
นั่งนี่
นี่ค่ะ ใส่ชีสด้วย
จำชีส ไม่ได้เป็นชาแนลหรอกกูมันนี่เมืองซาแล้ว
เชฟกระทะเหล็ก
อันนี้
กินเลยป้ากินเลย
ใส่ชีสใช่ไหม
ไม่ต้องจิ้มก็ได้
ใช่ แต่ว่าชีสมันเป็นอันเนี้ย ว้าย
จัดการมันดิ
อันนี้
เมื่อกี้มันตกเนื้อน้ำเนี่ยป่ะ มันตกเนื้อน้ำตบลงเนาะ
ถ่ายใครวะนั่น
ถ่ายอาหาร
ถ่าย
ให้อาหารมันเลยเธอ
อร่อย ทั้งสามเมนู
เป็นไง
บ่ได้เฮ็ดแล้ว Oh no Oh no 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 no
นี่ต้องเรียน
ไม่ได้ชิมอาหารหมดแล้ว
เป็นยังไป
อย่าเพิ่งเจ้าคุณ
เฮ้ยตะกล้อง
ครับ สำหรับวันนี้ เมนู ของเชฟคุณกับน้องคนดี
ร้องไห้เองเหรอ หัวลูก
ของเจ้าคุณนี่โชว์วัตถุดิบได้ดี แต่ได้เมนูเดียว รสชูความเป็นกุ้งกับชีสได้ดีลงโต
แล้วให้คะแนนล่ะ
เมนูที่ชื่อว่ากุ้งอบชีสในตำนาน ถือว่านำวัตถุได้ดีแซ่บครับ ผ่าน การ create เรื่องเมนูอาหารถือว่ายอดเยี่ยม สำหรับของลูกสาวน้องคนดี เอากุ้ง3 โต เฮ็ดได้3เมนู เบิดไข่ไป2แผง <laughs> บ่แม่น2หน่วย กับเมนูที่ชื่อว่า กุ้งผัดชีส ในอนาคตว่าซั่น กุ้งแช่น้ำปลา ในตะวันว่าซั่นนี่
ไม่ใช่
อิหยัง
กุ้งแช่น้ำปลาดวงอาทิตย์
กุ้งแช่น้ำปลาดวงอาทิตย์ แล้วก็
กุ้งไส้ทะลัก
หัวกุ้งใส่ทะลักว่าซั่น
แต่มันไม่ใช่ค่ะ
ถือว่าผ่าน นำเมนูกุ้ง3ตัวมาได้3เมนูได้ ถือว่าเก่ง นะครับความ create อาหารให้10ของไอ้จุน create อาหารกับรสชาติ ให้10ซ้ำกันครับ เอาเบิ่งต่อไป น้องโคตรดีกับเจ้าคุณสิเฮ็ดเมนูอหย่างมาให้ซิมก็ดี เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ฝากติดตามด้วยเด้อ
ครับ
ฝากกดแชร์ กดไลค์ผมแน่
ครับ
ช่องอีสานพอกะเทิน
ครับ ช่องน้อยๆฝากกดไลค์กดแชร์กด
ช่องน้อย
subscribe ให้ด้วยนะคะ
ๆ ฝากด้วยเด้อ
กดติดตามให้ด้วย
ครับผมมื้อนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ